มาไปรุ่นมาเปลี่ยนดีเลย์ พี ซี หนึ่งหกศูนย์กันนะครับ มีไฟไหมมายืนใส่หน่อย
เดี๋ยวจะจัดให้
มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะจะมีปลั๊กเป็นแบบเหมือนปลั๊กแปลงครับเนี่ยไปเนี่ย อันนี้อันนี้สั่งมาจากไหน
ในเน็ต
ในเน็ตใช่ไหมเอาลูกค้าสั่งมาให้เปลี่ยนให้
ใช่
แต่ถามว่าต้องถอดแบบผมไหมไม่ต้องก็ได้นะ อ่าพวก
อันนี้อันนี้เปลี่ยนโช้คด้วยพี่
อ่าอันนี้เปลี่ยนใส่ตัวโหลดด้วยนะครับ
ใส่โลโช้ค
ก็เตรียมไขควงหนึ่งตัว แล้วก็ไฟฉายสว่างๆนะครับ เนี่ยมาดู ใกล้ๆทุกท่านเห็นไหม ไอตัว รีเลย์นะครับของตัว พี ซี หนึ่งหกศูนย์จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหมเนี่ยอยู่ช่องนี้เลย มองเข้าไปนะครับมันจะอยู่ตัวเสียบตรงนี้ ให้เรามือดึงนะครับ อ่ะเห็นตัวสับหรือเปล่า นี่นะเอามือดึงด้านล่างนะครับมันจะอยู่เนี้ยนะครับดึงออกมาแล้วอีกมือนึงนะครับ ใช้ไขควงนะครับแทงเลย แทงนะครับแทงยางนี่ครับ แทงยางดึงดึงลงนะ พออีกมือนึงให้ดึงขั้วของรีเลย์นะครับแล้วก็ดึงออกมา อันนี้ผมดึงออกแล้ว ค่อนข้างจะยากนิดนึงบอกเลยว่ายากนะครับเพราะว่าถ้าใครไม่เคยถอดนะครับจะมองว่า รีเลย์มันเสียบไปทางไหนนะครับมัน มันเสียบจากด้านบนลงล่างนะครับ นี่ดึงออกมาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ แล้วก็ถอดกิ๊บเลยนะครับกิ๊บล็อก เอานิ้วบีบนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้ตัว รีเลย์ที่เราซื้อมาเลยนะครับมองเห็นไหม อ่ะมองอย่างนี้นึง แทงเข้าไปนะครับ มันจะเสียบได้พอดีนะครับ อ่าแล้วก็หาจุดจุดยึดให้ดีๆนะ อย่าให้มันหล่นนะครับ ถ้าจะให้ดีนะไปยึดไปที่เดิมจะดีที่สุดนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ ก็ให้มันดีให้มันแน่นนะครับถ้าไม่แน่นนะครับ มีหลายคนนะครับ ใส่ไปแล้ว เวลา กดรีโมทล็อกนะครับไฟ หน้าปัดไฟอะไร ไฟหน้าจอพวกนี้ไฟหน้านะครับมันจะติดด้วยนะครับถ้ามันเสียนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับเปลี่ยนรีเลย์ใหม่นะครับ อ่ะบอยไปลองกดให้พี่หน่อย ว่าใช้งานได้ไหม อันนี้เราเก็บดีๆนะครับอันนี้เราเก็บให้ใหม่นะครับแต่ตอนนี้จะให้ลอง test ดูก่อน เสียบเข้าไปแล้วนะ อันนี้ก็พริบเร็วใช่ไหม
ใช่
อ่ะลองดู
อันนี้สอง step
เห็นไหมครับ อ๋อมันมีสอง step
ใช่
ไหนลองเปิดไฟเลี้ยวดิ อ๋อจะมีเลี้ยวแล้วก็ช้า
มันเป็นสอง step
โอเคนะครับลองเปลี่ยนดูนะครับถามว่ายากไหมก็ ถ้าไม่เคยเปลี่ยนก็นิดนึงนะครับบอกเลยว่านิดนึง ก็หาไขควงนะครับ ตัวยาวๆนิดนึงก็ได้นะครับ ช่วยประคองออกมาแล้วกันนะครับโอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวเก็บให้แล้วก็ประกอบให้นะครับ ใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ ลุย
มันมีสอง step สาม step อะพี่
เก็บไว้ดีเลย พี่ยังไม่ได้จัดเลย
มันมี step แบบเร็วๆ แล้วก็สองจังหวะอย่างนี้ แล้วก็ไฟ breakdown พี่
อ๋อ
สาม step
เออไหนนะ โรมไปเอาร้านไหนนะโรม แบ็คเนี่ย
ยังไม่มี
ไม่เคยส่งยอดมาให้หรอกตะแบ็ค
ได้แค่นี้มา
เออ ไม่เคยส่งยอดมาให้หรอกตะแบ็ค
ไปเลยเอาสิบสามวันไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ผมบอกให้เขาเปลี่ยนแบต
เดี๋ยวไปเองเนี่ย
พี่ชา
มิน
พี่ชาไปทำตะกร้า
อ่าใครสนใจก็ จิ้มตะกร้าด้านล่างนะครับดีเลยนะครับมีมีขายนะครับลองจิ้มดูนะครับขอบคุณครับ